Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อาจารย์แนะนำนะคะ ก็อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาจิตวิทยานะคะ แล้วก็การเปิดไพ่ยิปซีดูดวงในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะ ใครที่มีปัญหานี้นะคะ เข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชน แล้วก็ช่องทางต่างๆ อาจารย์ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ แล้วก็ ไลน์ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดบาบี้ชิสาเดี๋ยวอาจารย์จะปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะ มีทั้งแบบโทรคุยนะคะ อัดคลิปวิดีโอ แล้วก็แบบพิมพ์ถามตอบแล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนแล้วความสะดวกได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สาม แบบนะ ใครที่รีบหน่อยอาจารย์แนะนำให้มาดูคิวด่วนนะคะ เพราะว่าหลังบ้านเราเนี่ย ด้วยความที่อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งเรื่องนี้คือคิวจะ ต้องรอนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครรีบก็มีคิวรีบให้ได้สำหรับคนที่แบบร้อนใจจริงๆ แบบเดือดร้อนจริงๆ ใครที่รอได้ก็รอดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ โอเคสำหรับใครที่สนใจเครื่องรางนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดแบบพี่ชิสาไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาการดูดวงหรือว่าเครื่องรางนะคะ ราคาจะไม่ปรับจนกระทั่งสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็ถึงเป็นโปรวันเกิดอาจารย์นั่นเอง ทุกทุกวันเกิดอาจารย์จะปรับราคานะคะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะมี item ใหม่ๆต่างๆ มีโปรใหม่ๆด้วย คือการปรับราคาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันแพงขึ้นนะ แต่ว่ามันจะมีการศาสตร์ใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครสนใจแบบไหน แต่ถ้าใครแบบชอบโปรเดิมอย่างเงี้ย แนะนำให้รีบๆมาก่อนสิ้นเดือนได้เลยนะคะ แล้วก็ มีโปรโมชั่นนะคะสองแถมหนึ่งเป็นโปรวันเกิดด้วยนะคะ ใครที่รู้คุณสมบัติของเครื่องรางแล้ว skip ข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลองฟังดูนะ เผื่อสนใจ item ไหนช่วยเราได้นะคะ จะมีน้ำมันเสน่ห์ มีลิปสีผึ้ง มี pendulum แล้วก็มีแป้งหนาหน้าทอง อันไหนคือช่วยเรื่องอะไรบ้าง อันนี้ขายดีสุดนะคะ น้ำมันเสน่ห์เป็นของอาจารย์เองทำแบบ คือมันไม่มีแบบเรื่องผีเรื่องคุณไสยแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าช่วยในการ manifestation เดี๋ยวจะมีบทสวดมีวิธีการสอนให้ว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยในการดึงดูดแฟนเก่าส่วนมาก ดึงดูดให้แฟนเก่ากลับมาเอ่อช่วยในเรื่องของแบบว่าตั้งจิตคนใหม่ก็ได้นะคะ อยากได้คนใหม่แบบ อยากไม่นกเวลาชอบใครเนี่ยบอกเลยว่า จากเมื่อก่อนอาจารย์ก็นกมากเดี๋ยวนี้คือปังมาก หรือสามารถบางบางคนนะสามารถไปดึงดูดให้ให้คนเปย์เราได้ด้วยนะ ล่าสุดก็คือลูกศิษย์เอาไปใช้แล้วแบบว่าสามารถที่จะให้คนน่ะมาเปย์เราได้ด้วยวิก็บอกว่าเอ้ยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะดึงดูดเรื่องนั้น แล้วแต่เราอยากจะดึงดูดเรื่องไหนขอพรสิ่งใดสิ่งนั้นสำเร็จนะคะ อาจารย์แนะนำให้ใช้คู่กับสีผึ้งเพราะว่าสีผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของคำพูดวาจา ถ้าเกิดเรา manifest ร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้วาจาเราศักดิ์สิทธิ์ขึ้น พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริง ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ เวลาที่เราแบบ โน้มน้าวใจคนได้อย่างเงี้ยโน้มน้าวให้แฟนเชื่อฟังให้คนคนนั้นรักเราได้หรือว่าพูดเก่งขึ้นนะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดมากขึ้นน่ะ แนะนำใช้ตัวนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ แป้งนั้นหน้าทอง อันนี้คือเพิ่งเปิดตัวเลยมีทั้งหมดสามเบอร์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่สองนะคะ ที่อาจารย์ใช้นะ ก็ผิวยังแทนๆอยู่เนี่ย อืมนะคะ ช่วยในเรื่องของอะ ให้หน้าเนียนอะเสริมออร่านะคะ ดูมีเสน่ห์ขึ้นใครเห็นใครเมตตาใครเอ็นดูใครชอบใครรักนะคะ แล้วก็แบบว่าถ้าเราแบบมีตัวเลือกในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งความรักอะ่ะเขาจะเลือกเรามาเป็น first vibration หรือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะเราจะเหมือนแบบโลกหมุนรอบตัวเราได้เลย เราจะรู้สึกแบบว่าเราโดดเด่นขึ้นมานะคะ อย่างอาจารย์ใช้ก็คือคนหมั่นไส้เยอะมาก เพราะว่าเราเหมือนแบบเราจะมีอำนาจอะเออในการตัดสินใจมากกว่านะคะ ต่อมานะคะเพนดูลัมจะช่วยในเรื่องความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ ดิ่งซ้ายขวาหน้าหลังก็ได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการดูดวงได้นะอ่าถ้าใครสนใจ แอดไลน์มาได้ที่แอดบาร์บี้ชิสาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ไปต่อนะ วันนี้เราจะมาทำการ มาดู เราจะมาทำการดู เอ่อคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมไปประกอบไปด้วยราศีเอ่อมิถุนตุลกุมนะคะ ของอาจารย์จะเป็น พลังงานของตะวันตกนะคะสำหรับคนที่สงสัยเนาะ ชาวธาตุลมดวงความรักเป็นยังไงบ้าง The Temperance ไพ่สามสามอะไรวะสาม ถ้วยนะคะ The Sun The Temperance คือความไม่แน่นอน Justice ความถูกต้อง ก็คือต้องเลือกความถูกต้อง The Tower เจ็ดดาบ มันเป็นไปได้สองแบบ คือ เราต้องเลือกคนถูกความถูกต้อง หรือ เอ่อ คนที่เราดีลอยู่อ่ะ เขาจำเป็นจะต้องเลือกความถูกต้องนะคะ ทั้งๆที่เหมือนแบบ เหมือนอาจจะมีอาเรื่องรักสามเศร้าอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เหมือนแบบพยายามที่จะแบบว่า เออ ประคับประคองให้มันแบบ ให้มันไปต่อได้ ให้มันสามารถที่จะแบบว่า อยู่กันได้สองสามคนอย่างเงี้ย แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะความรักอะมันก็ต้องมีแบบแค่ แค่ แค่สองคนเท่านั้นน่ะ อืม สุดท้ายแล้วอะก็จะต้องแบบ ความรักก็คือมีสองคนอะ เออ สุดท้ายก็ต้องแบบ เลือกนะคะ ทางเดินของตัวเรา นะ ก็คือการที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจที่ เลือกนะคะ เลือก เลือกให้ความรักของเรามันมี มันมีแค่สองคน สุดท้ายไม่ว่า ไม่ว่าเราเป็นฝ่ายเลือกหรือเขาเป็นฝ่ายเลือกก็ตามแต่นะคะ สิ่งที่จะต้องเลือกอะ <coughs> โอ๊ย สิ่งที่จะต้องเลือกมันคือการเลือกความถูกต้องค่ะ อืม ไม่ว่าค่ะ จะมาหลังมาหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ คือคนที่ต้องถูกเลือกอะ คือคนที่ ที่ถูกต้องนะคะ ต่อให้แบบจะพยายามที่จะแบบประคับประคองให้มันอยู่แบบหลายๆคนอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วอะ ความถูกต้องมาก่อนเนาะ Four of Pentacles สี่เหรียญ Knight of Swords Justice การโกหก การปิดบัง The Hermit ถ้าไม่เลือกสิ่งที่ถูกต้อง ก็จะไม่เหลือใคร อืม ในท้ายที่สุดอะค่ะ ความจริงก็ต้องเปิดเผย ความลับไม่มีในโลก ดังนั้นถ้าตัวคุณกำลังโดนการถูกหลอกอยู่ เป็นไปได้สูงมากเลยว่าในอนาคตคุณอาจจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่าง หรือถ้าไม่ หรือว่าถ้าตัวคุณเป็นคนที่แบบหลอกเขาอะไรเงี้ย ในอนาคตนะคะ มีโอกาสสูงมากเลยที่คุณจะรู้ความจริงนะคะว่า อะไรคืออะไรในท้ายที่สุดนะคะ แต่ แต่สิ่งที่พี่มองก็คือแบบ ท้ายที่สุดแบบความจริงมันจะโป๊ะแตกออกมาว่า ใครคือยังไงกันแน่อะไรเงี้ย แล้วบี้ก็มองว่ามันก็คือ ความจริงที่ว่าสุดท้ายแล้วอะความรักครั้งนี้มันต้องเลือก มันต้องถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจนะคะ หรืออีกในหนึ่งการตัดสินใจของคุณอาจจะเป็นการตัดสินใจที่โอเคงั้นไม่เลือกใครเลยก็ได้ เพราะว่า คือมันจะมีสองแบบอะค่ะ คือหนึ่งคือ เอ้ย มันจะมีสามแบบ คือหนึ่งคือเลือกความถูกต้อง นะคะ ถ้า ถ้าเราเลือกความถูกต้องทุกอย่างจะจบ แต่ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งเจ็บ นะ หรือว่าถ้าเขาเลือกความถูกต้อง เราก็จะเป็นฝ่ายที่เจ็บนะคะ หรือ เอ่อไม่เลือกใครเลย นะคะ ไม่เลือกใครเลย เพราะว่า เพราะว่าแบบไม่อยากให้ใครเจ็บอะไรอย่างเงี้ย หรืออีกนัยนึงคือ เลือกแหละ แต่ว่าสุดท้ายเราไม่เหลือใครเลยอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ คือเหมือนเหมือนไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วอะก็ต้องเลือก ถ้าไม่เลือกอะสุดท้ายจะไม่เหลือใครเลยนะคะ อืม หรือแม้กระทั่งสำหรับคนที่เป็นบุคคลที่สามเองก็ตามแต่อะค่ะ คือหมายถึงว่าคนที่เป็นบุคคลที่สามเนี่ยได้เข้ามาดูคลิปของบาร์บี้อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปได้สูงว่า มันอาจจะแบบประมาณว่า ถ้าคุณไม่เลือกตัดสินใจทำตามความถูกต้อง สมมุติว่าคุณมีความสัมพันธ์มีซัมติงกับคนอื่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะเลือกแบบความถูกต้องอะ สุดท้ายแล้วอะคุณจะ คุณจะเดือดร้อนหรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่เหลืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ บี้ว่า มันก็เป็นกรรมอะ คือเหมือนแบบว่าสุดท้ายแล้วพอ พอได้เลือกเสร็จใช่ป่ะ มันก็ต้องเสียคนคนหนึ่งไปอะไรเงี้ย แล้วโดยส่วนตัวบี้มองว่าการที่เราเสียเสียคนคนหนึ่งไปอะ คือมันก็เป็นกรรมด้วย เพราะว่า คือเหมือน เหมือน เหมือนคนที่เราไม่ได้เลือกอะค่ะ คือคนที่เรารัก แล้วคนที่เราเสียดาย แต่สุดท้ายแล้วอะ เราก็ต้องตัดจบนะคะ หรือแม้กระทั่งเรามาทีหลังก็ตามแต่อะค่ะ คือความรักครั้งเนี้ยอาจจะเป็นความรักที่เรารักมาก แล้วก็รู้สึกแบบเสียดายมากๆ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ได้ไปต่ออะค่ะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะ มันก็ต้องจบ เพราะว่า ความรักอย่างที่บอกค่ะ มัน มันมีได้แค่สองคน ใช่ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเลือก สุดท้ายมันก็ต้องมีคนไหนคนหนึ่งที่จะต้องเสียใจนะคะ ก็ลองดูเอา ว่าจะเป็นเขาหรือจะเป็นเรากันแน่นะคะ ที่จำเป็นจะต้องเสียใจกับความรักครั้งนี้ไปนะคะ ไพ่ Ten of Pentacles ไพ่กรรมอีกแล้วอ่ะ ก็โดนเวรกรรมอ่ะ อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่โดนเวรกรรม คือแบบเหมือนแบบว่าตัวถ้าเป็นคุณมาทีหลังอย่างเงี้ย แล้วคุณจำเป็นที่จะต้อง ต้องตัดจบกันออกไปอะค่ะ อืม คือจะบอกว่าคนที่ทำอะ คนที่ คนที่เป็นฝ่ายคบซ้อนอะ คือจะต้องเจ็บแบบอย่างหนักมากๆ เพราะว่าคือแบบ เหมือน รู้อยู่แล้วอะว่าต้องเลือก เลือกคนที่มาก่อน แต่ในท้ายที่สุดอะ คือเหมือนแบบดันไปตกหลุมรักคนที่มาทีหลัง แล้วเลือกไม่ได้ ดังนั้นน่ะ คือแบบ มันเป็นการแบบว่าสร้างกรรมของตัวเองอะสุดท้ายก็ต้องยอมรับผลกรรมที่มันตามมา อืม สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องแบบ ยอมรับมัน แล้วก็ต้องมาเจ็บปวดเองอะไรเงี้ย หรือบางทีก็อย่างที่พี่บอกคือแบบโดนเวรกรรมแบบว่าโดยการไม่เหลือใครนะคะ ยังไงเขาก็ต้องโดนเวรกรรมแน่นอน มาดูไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับเรื่องนี้บ้าง ควีนถือดาบ ไพ่แต่งงาน Justice ก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมาทีหลังหรือมาก่อนหรือว่าเป็นฝ่ายตรงกลางหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วอะก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องซะนะ อะไรที่มันแบบไม่ถูกต้องอะอืม เพราะสุดท้ายอะค่ะ ขึ้นมาว่าสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีอะมันอาจจะเป็นการกลัวการตัดสินใจ แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจอะเรื่องราวมันอาจจะแบบเลวร้ายกว่าที่เราคิดก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีตอนนี้คือแบงค์ไปหมดแล้วอย่างเงี้ย ก็แนะนำมาปรึกษาส่วนตัวได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นอันดับหนึ่งเรื่องนี้นะ เรื่องสองสามคน <laughs> โอเค Romance Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Age Engagement Romance Feeling Get to know each other คือวิรู้สึกว่าไอคนที่มาทีหลังอะเหมือนแบบว่ามันใช่มากกว่า อืม แต่ทีเนี้ย ถ้าคุณแบบ คือวิรู้สึกว่าอะคุณสมมติว่าไม่ว่าคุณจะเป็นในสถานะอะไรก็ตามแต่ แต่ว่า ถ้าคุณโสดอะสมมติว่าสุดท้ายเลือกการเลือกคือการที่แบบเดินออกมา หรือการเลือกคือการที่แบบต้องโสดอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ตามแต่อะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ สุดท้ายแล้วอะต่อให้มีคนใหม่เข้ามามันจะเจอเจอคนที่ใช่ คือเราอย่าปิดกั้นตัวเอง เราอย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเราเองอะมันจะไม่เหลือใครแล้ว หลังจากนี้คือมันจะไม่มีใครเข้ามาหาฉันแล้วอะเพราะไพ่บอกว่าในท้ายที่สุดอะคุณมีเกณฑ์ที่แบบจะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีกว่า แล้วคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะคะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง ราศีเมษนะคะ ราศีตุล พิจิก แล้วก็มิถุน เมถุน พิจิก มิถุนนะคะ มาดูข้อความกันที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา ฉันเรียนรู้จากความรักครั้งนี้ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริงอะแสดงว่ามันเป็นไม่จริงไง รักเธอมากบอกให้เธอรู้ เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว อยากให้รู้ว่าฉันแคร์ เออ แสดงว่าสองคนเนี้ยไม่ได้คบกันแน่ๆนะคะ มันมีแบบสองสามคนก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคทำให้มันคบกันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ถ้าใครแบบตันอย่างเงี้ยมาปรึกษาได้นะคะ แอดบาร์บี้ชิสานะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ ใครที่สนใจเครื่องรางก็แอดมานะ บ๊ายบายค่ะ